มึงอย่าดู
ไหนอะไรที่ได้เร็ว
ยัยนัด
ได้เร็ว
เล่เล่เล่
ไหนจริงหรือเปล่า ไหนอะไรที่ไหนไหนใส่มาได้ก่อนมาเห็นได้ก่อนโหลมได้จริง อ๋อให้มันเห็นใช่ไหมตัวนี้
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดนี่ทุกคนเรามาแข่งแก๊งเดอะร็อก แก๊งเดอะเดทโอเค ไปดูว่าแดงนี้เดี๋ยวว่าตัวใหญ่หนัดไปดูว่าจะได้ตัวใหญ่จริงหรือเปล่าฝากไว้เลยจะทำอะไรกันไปไปเลยพี่ไปนำไปเลยพี่โอเคไหมอะไรนะวะอะไรนะน้องน้องอะไรนะ อะไรวะหน้าออกหน้าออก หน้าออกต้นไทรไป เฮ้ยตรงนี้มีปลานี่หว่า ฮะ มีจริงเหรอตรงนี้
มึงก็มี
มีหมดเลยนี่ อะไรดิ วันนี้น้ำท่วมไหมแต่ว่าเนาะ บังเกิดว่า นี่อ๋อเรียบร้อย
น่าออกที่เด็ดไม่อย่าเด้อ
ตรงไหนตัวใหญ่ตรงไหนพาไปดิไป
นู่นตรงนู้นครับ
ไปไป
ทีเด็ดทุกตัว
จริงไหมเหรอ
ที่เด็ดเลยที่นี่ที่เด็ดที่นี่ที่เดียวเลย
ไป ใครจับได้เอาไหมบังเอียดเลย
จัดไปเดี๋ยวผมไปเอาในถุงมาเหยียด
จัดไป
ผมจับวันนั้นทุกพวกถุงยางด้วยมึงเห็น
สวย
ลังลังชมลังยี่สิบจริงไง เอาหนักบ้างมึงเห็น
ครับผม โอ้หรอ
มันตัวไม่บางอย่างดู
ไหนลูกพี่นำไปดิ ตรงไหนที่ว่าตรงนี้เลย
นี่เลย ตัวนี้เลย
นี่
เน่เน่ดูดู นี่เป็นมันเป็นร่องลึกไปมัน
มันเหรอ
ระวังมัน
อะไรตรงนี้
เบอร์นี้เบอร์ไอ้ชั่วเพเบอร์นี้เบอร์น้ำไม่รู้เพเบอร์ เบอร์น้ำเบอร์น้ำมันไอ้นู้นเบอร์นี้
น้ำท่วม
ไอ้น้ำท่วมแล้วปลามีไหม ลองในตรงนี้ที่มึงเห็นว่าน้ำมี ตามกลับไป ฮันน่า ตัวเยเลย ฮันน่า น้ำลึกแค่ไหนตรงนี้ลึกแค่ไหน
เขียนได้
อะไรวะ
ลึกแค่ไหนได้พี่
เขียนได้เขียน
จมไหม
เก็บบอก
โอเคเราต้องข้ามมา มันอยู่ฝั่งไหนปลาอยู่ฝั่งนี้เร็วฝั่งนู้น
ฟังฟังฟัง
นี่เจอ
มาไหม
ปลามันจะขึ้นไหมไม่รู้บ่อน้ำมันท่วมอ่ะ
ได้ลูกปลา
เอาหน่าเอาหน่ามันได้แล้ว รอ จริงเหรอ
มึงอย่าดู
ไหนอะไรที่ได้แล้ว
ยัยนัด
ได้แล้ว
เล่เล่เล่
ไหนจริงหรือเปล่า ไหนไหนที่ไหนไหนใส่มาไล่ก่อนมึงเห็นไล่ก่อนโอ้โหมันได้จริง
นี่ผม
อ๋อให้มึงเห็นใช่ไหมตัวนี้
ไม่นี่ที่บางเหยียดให้ผม
อ๋อมึงหลอกมึงเหี้ย บ้าจริง
มึงหลอก
เออ
ผมหลอกบางเหยียดจริงๆเลย
มึงเห็นโดนหลอกทุกคนมึงเห็นโดนหลอกหลอกแล้ว
อันนี้
อุตส่าห์หลอกเด็กมาตั้งนานใช่ไหม พวกนี้มันปล่อยเหมือนจริงเลยเนาะ เออนี่นี่ เอาไงล่ะ โอ้หลอกหน้าลูกปลาไปเลยเปล่า
ลูกปลาไปนั่งอยู่นะ
มันมันลอยอยู่
ไปบังเอียดไม่ได้แล้ววังนี้
เดี๋ยวเลยพ่อมันก่อนนะพี่
พ่อมัน
ลูกเต็มเลยแต่ว่า
จับร่างมันแล้วบึง
อะใคร
จับร่างมันแล้ว
ใครมาจับรัง
นี่ไอ้ไอ้ตัวนี้
โอ้แล้วลูกมัน
อ่าเนี่ยมันได้แล้วนี่
จริงเหรอตัวเองไหม
มันด่า
มันด่ามันด่าบางเหยียดนี่
เฮ้ยมันบอกว่าบาง
เออทำได้แล้ว
ลูกไปเลย ปลามันน้ำท่วมมันมันขึ้นไปอยู่ตรงอื่นตรงนี้นะ ฮะอะไรนะ จริงเหรอ ไปดูดิไป ตรงนี้ปลาไม่ลอยเพราะน้ำท่วม ไปดูดิมันนั่นได้เหรอ ไปดูดิพี่ไป ตรงไหนนะตรงนู้น
โอ้ ดึงแล้วไป
นี่ไม่ได้ตัวเป้งเดียว ตรงนี้มีไหมพี่ เห็นพวกนี้มันเห็นปลาเดินมาตรงนี้ ไหนพี่ทางนี้เหรอ ปลามันขึ้นมาข้างบนนี่เห็นไหม มันขึ้นมาต้นไม้ ครับ ใจมันแน่ผมไปเลย
นี่เออ
เห็นว่าน่าจะมี
ได้ไหม
เนี่ยทำว่าอยู่นี่ ฮะ
ด้วยด้วยจับเลย
จริงตรงนี้เหรอ
ไม่
ข้างหน้าปลาเปง ใช่ น่ะ น่ะตัวเมีย
ได้แล้ว
ไม่ได้ทีพี่
เดี๋ยวมันเกิด
จับไปเรื่อยๆลูก เดี๋ยวมันก็เข้า ถ้าเราไม่ขี้เกียจตักกันเนาะ
นี่มาก่อนเลย
นั่นเนาะ
เขาเรียกมาเลย
มันเหรอโอ้ย
โอ้เราหยัดแม่บ้านบ้าน
นี่ปลาไม่ทันได้ก่อฟองเลยนี่ มันน่ะตัวเล็กกว่าพี่นี่
ไหนอ่ะมันเหยียด
ใช่แล้วตัวไหนอยู่ไหน
ไหน
เอาไหมตัวเล็กลูกเอา เอาไหมอ่ะ
ไม่เอา
ได้ที่จัดไป ไหน
ไม่ได้
แถวนี้เหรอพี่
นี่นี่เลยบังเอียดได้นี่
ตัวใหญ่ไหม จริงเหรอ
ได้นี่
มันเหรอ
มัน
ได้แล้วเหรอ ตัวใหญ่ไหมพี่ ไหนลองไหนดิ ทิ้งกับบุ้งเหรอ ไหนไปเลยดิ ไหนเลยดิ
อ่ะนี่มาเอียด
โชว์โชว์โชว์ โอ้ผมเห็นได้ตัวท่านี้กันเมื่อกี้
เอาไปเลย
เอาไปไว้เอาไว้เล่นสวย ครับ จริงไหมอ่ะ ฮะ <laughs> ไหนไหน น้ำท่วมเปลงนี่เนาะ
พอน้ำท่วมมัน
ปลามันขึ้นไปอยู่อื่นหมดเนาะ นี่ถ้าว่าบางเห็นว่าถ้าว่าแดดออกนี่มันทำฟองเต็มเลยนี่ ยังกันตรงนี้
ยังไม่เห็น
ยังไปถึงไหน
ยาวไปนี่
ลองเลยดิสักตัวดิ ไม่ได้ตัวทีเด้ ลองโน้นเด็ดกว่าเด้พี่ สักตัวทีพี่ อ๋อเหรอลูกเพเลยพี่ ไม่มีเลยพี่มีลูกเพเลยพี่ อะไรลูก ลึกไหมนี่ ไม่มีเลยพี่ มันมันปลามันขึ้น เพราะว่าน้ำมันในนู้น น้ำมันเยอะ ใช่ปลาไม่อยู่ตรงอื่นหมด น่ามีมั่งแต่ว่าเนาะ อ๋อนี่มึงเห็นพบฟองแล้ว จริง
ตรงนี้ไม่เห็นเลย
น่าจะปลากิมมึงเห็นป่ะ เอาหนาว่าแล้ว
ลาปากกิม
ไหนมันอยากอะไร
อืม
ปากกิม
เห็นไหม
ปากกิมมัน
มึงเห็นเซียนปลากัดไหมมึงเห็นรู้
มึงเห็นเซียนทุกอย่าง มึงเห็นทั้งไอ้ตัวมึง
ไม่มีแล้วพี่ ฮะได้ไหม ไหนหม้อ อ๋อว้าว เดี๋ยวไหนอะปลากัดนี่ตัวยักษ์กัน
น้ำขึ้น
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ย้ายหมายวาไปกันนั้นสรุปหมายนี้มีไหมพี่ ย้ายไป
ไม่มีไม่